มาเด้อพี่น้องกำลังกินข้าว กำลังกินข้าวเอาข้าวมากินที่ทุ่งนาแม่นทุ่งนาเลยนี่ สนามบินสุวรรณภูมิอย่างดี อยู่ใต้ร่มไม้ ร่มไม้ร่มไม้ร่มซ้ำนี่ละ
มันสิยับมาปลูกงานนี่แต่แว่นนี่กินเขาใช่ป่ะมันยัง
มานี่แนวกิน พ่อใหญ่นิดนี่ผู้นี้เพิ่นห่อมาแต่บ้านเพิ่นว่าอั่นหมู่เอามาแต่บ้านติ ฮะแม่นิด หมู่ฝากมาบ่ อิหยังนี่ ปลารส เห็นบ่
ปลารสแห้งกับซีน
ปลารสแห้งกับซี้น
ซีนแห้งปลารสแห้ง
อันนี้ หมกหน่อไม้
แก้ว
เอาไว้แม่นหมกหน่อไม้บ่
หมกหน่อไม้
เออ
สมซีด
อันนี้ผมซื้อมาไข่สามหน่วย
ไข่เขาไข่หังหัง
ลงทุนไข่สามหน่วยมากินอัน ซี้นครับ <laughs> โอ้ ยังไง
ส้มซีน
โอ้ ข้าวเหนียว
อาหารเหลาอาหารเหลา
ลูกพริกหน่วยลูกโดด มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันมามา โอ้โอ้สองอันบนตัวนี้
ข้าน
สองหน่วยบนตัวนี้
ไง
ของแท้มันต้องจั่งซี้เนาะนี่
เนี่ย
เอ้ยลูกพริกนี่
เขาท่าปานเรือ
เขาทาปานเรือ โอ้เครื่องมาแต่ไสนี่ เครื่องเมืองนอกมาแต่ไส โอ้ไปแล้วไปแล้ว แกปลาแดกมาแล้วปลาแดก
ชาติทั่ว ชาติทั่วชาติทั่ว
ประเทศนอก
บริษัทชาติทั่วมีฮอตเครื่องบินเลย
มาอีกแล้วลำหนึ่งพุ่นโอ้ โอนโตนโอนโตนมาอีกแล้ว โอนโตนโอ้ แต่เมืองนอกบ่ลำนี่ ลำใหญ่ นะ ประเทศใดน้อ โอ้ แล้ว โยนดากลงแล้ว ลงแล้ว